สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับผมเองชายไกเม่คนดีคนเดิมแล้ววันนี้เรามากับ
แพรรี่พารื่นค่ะ
โซ slow motion แท้
อะไร
แล้วนี่ก็คืออยู่ในเกม Roblox Map Granny Multiplayer
ใช่แล้ว
ถ้างั้นก็เริ่มเถอะ
ไป
มา
ไปไหนต่ออะ
ทางจ้าซะเกิน
กระโดดไปตรงนี้ได้ปะ
อย่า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 
ทำไมอะ
อย่าเอ้ยเชื่อผมเถอะอย่าเลย
อยากลองอ้าวแล้วทำไมกระโดดตรงนี้ได้ล่ะ
เอาก็มันปลอดภัยอะ
ได้ชิ้นส่วนมาด้วย
วางงี้ก็ได้
ทำไมมีเลือดอะ
ไม่ได้เลือดเขาเอาแยมสตรอเบอรี่มาทาไว้
อ๋อเหรอ
แยมสตรอเบอรี่นั่นน่ะ
ไม่รู้นะเนี่ย
สตรอเบอรี่ โอ้
เราต้องไปไหนก่อน
ซึ่งนี่ก็คืออยู่ใน chapter 1นะคนดูนะ chapter 1นั่นเอง
มีน้องหมีด้วย
มีแพนด้าเอาไม่ใช่
ต้องไปไหนต่อนี่
ผม runner
เอาคุณยายหายไปไหนอะ
ปแกนเนีย
คุณยายหาย อุ้ย ตกใจเพื่อน
เอ้ยโยโย่เดี๋ยว
เหยียบกับดัก
เรามาชูกันเถอะเพื่อนเรามาชูกันเถอะ
ไปเลยไปเลย
นี่ไงของดี
ดีไง
มาแกนี่ฉันพร้อมบวกนายแล้วแกนี่
เขาให้หาของไม่ใช่ยิงเถอะ
ไม่ใช่สิ เกมนี้มาสนุกที่การยิงแปะดี
ทำไงต่ออะ
ก็หาของ
หาของหาแล้วนะ
แกนี่จ้าพี่มาแล้วจ้ะ
อยู่ข้างบน
ฮะ
คุณยายอยู่ข้างบนเถอะ
ตรงไหน
ตรงไหนไม่รู้เดินขึ้นไปแล้วตกใจ
บอกว่า โอ้
เขาตามมาไวจัง
รอบนี้ยายแกโหดด้วย ยายแกดักเลยyes sir
โดนอีกาจิก
อย่าเข้าไปใกล้คุณต้องมีอาหารก่อนโอ้
ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ อันนี้คือที่ไหนเนี่ย
เอา ฮะ
เดินมั่วละ
มันเอาไว้ตัดอะไรสักอย่างแต่ผมไม่รู้ตัดอะไร
อ๋อเราต้องเอามาใส่รูปแต่รูปเราก็อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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  ของดีนะ
ตกใจตกใจ
ชักหน้าไม้ออกมาเลยนะเมื่อกี้แบบโอ้มาเลยนะ
อ๋อเมื่อกี้เอาอยู่ข้างล่างเหรอไม่รู้
ขึ้นไปไม่ใช่เจอนะ
อีก50 นาทีเองว้า
โป๊ะเรียบร้อยครับ
ไปไหนเนี่ย
แกนี่โอ้1 นาทีที่แกนี่จะเกิดรออีก1 นาที
3 2 1หมดเวลาแล้ว
งั้นก็ไป chapter 1ให้จบก่อนโอเคนะ
ได้
ขอ continue เลย มา14 นาทีนี้ กับวินาทีในการหาของเรา
เขาบอกว่า I see you ฉันเห็นคุณ
แอบไม่ได้ เท็ดดี้ขอโทษครับ แกผมขอโทษ
ทำไม
ผมไม่หยิบ teddy bear มา
อุ้ย
ยายอยู่ไหน รอไว้คุณแพรรี่คุณรอไว้
เขาติดบั๊ก
ฮะ
เขาติดบั๊ก
spider key เมื่อกี้ที่ผมต้องใช้ไหม
เร็วๆสิ
ก็แป๊บหนึ่งผมหาของอยู่
ดูหน้าเขาสิ
โอ้คุณรีบหนีเลยเอ้ยรอไว้อย่างนั้นแหละโอเค
ไปแล้วจ้า
คุณอย่าเพิ่งไปสิ
ไปแล้วไม่สนใจ
ด้านหน้าเลยด้านหน้าผมเลยโอ้โห
ไปสิ
โอ้โหล่อมาทำไม
<laughs> เราไม่ได้ตั้งใจว้าย
อย่าเพิ่งติดตอนนี้นะขอร้องโอ้นี่ไงเจอแล้วของดี
ยิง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 
อยู่ไหน มาอยู่ไหนแกนี่
หน้าประตู
จัดให้จัดให้
เขาเดินไปหาคุณละ เดินไปนู่นหลัง
อุ้ยตกใจหมด เอ้ยไม่ต้องลุก อีก3นัดมา เก็บไว้ก่อนใช้เวลาจำเป็นปืนนี้
อันนี้เป็นตัวปืนปะ
แกนี่ แน่จริงก็มาสิ ฉันไม่กลัวหรอก
แน่ใจว่าไม่กลัว
ผมมีปืน ของดีจะตายไปปืนเนี่ย
อ๋อจ้า
โอ้เพื่อน
ว้าย ติดฉันติด
ไหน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 ผมไปช่วยมาพระเอกมาแล้ว
<laughs> อยู่ข้างหลัง
โป้งนี่ไม่ต้องขยับเพื่อน
Okay. Yeah.
เกือบ หมดแล้ว
ตกใจ
โอ้กระสุนเพียบเลย โอเค
อันนี้ห้องนอนห้องเดิมนี่นา
เอ้ยเราไปมีสมุดแล้ว เออเราไปหาคุณแม่ของซาเลติน่ากันไป
หาทำไมอะ
เปล่าผมจะเปิดประตูเขาเปิดแล้วโอ้โห
เหลืออะไรบ้างโอ้โหเหลือเต็มประตูเลยเหอะ จะไม่คิดให้เราออกไงเหรอ
ผมหาค้อนตอนนี้ค้อนอยู่ไปหมด
ว้า
ไหน
โถงบ้าน
เฮ้ย จบแค่นี้ จีจี
มากี่ทีกี่ทีก็อยู่แต่ใต้ถุนเนาะ เขาเรียกใต้ถุนหรือเปล่า
ผมไม่รู้สิ อ้อนี่ไงปัจแจผมปรับเป็นภาษาไทยแล้ว
ฮะ
เพื่อเล่นสบายขึ้นไงเพื่อแบบให้เล่นสบายขึ้น
ภาษาอะไรนะ
ภาษาไทย ภาษาไทย
อ๋อ
เออ
เราไปไหนได้บ้างเหอะ อันนี้ซอกอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้แต่ที่แน่คือแปลลูกซองเลย แก้แค้น อยู่ไหนเจ้าแกนี่
ฉันได้ลูกกระสุนแล้ว
โอ้กระสุนหาเกลี้ยงเลย
นี่ไง
ยิงดีเลยคุณลี่ยิงเลย
ยิงแล้วเหอะ
ผมขอไปเก็บกระสุนตรงนี้แป๊บหนึ่ง เหลือเม็ดหนึ่งพอดี
เหลือ4 นาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยเรามองไหนเนี่ยโอ้โห แมงมุมเพียบ โอ้โหเพียบเลย ฟันหน้าเราไปเลยครับ
ห้องนี้เปิดยัง ยัง ต้องใช้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมขอไปบู๊กับคนข้างล่างก่อนเพื่อไปเอาของนะ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลงเลยลงเลยเดี๋ยวผมพา
ลงไงอ่ะ อ๋อนี่ไงได้ละ
ลงมา ลงมาตามมา ระวังนะจะมีตัวนึงผ่านหน้ามาคุณลี่คุณอยู่ไหนตามมา
อยู่นี่ อยู่นี่
นี่
เราไม่มีกระสุนนะ
หนีหนีหนีคุณลี่หนีหนีหนี
แล้วเราจะออกไงอ่ะ ออกไงอ่ะ
แต่ค้อนอยู่ข้างในนั้นแสดงว่า โอ้ไม่แล้วไม่แล้ว
ไม่เป็นไรยอมก็ได้ มันออกไม่ได้อ่ะ
ผมมีเทคนิคคร่าวๆถ้ามันมาคุณก็วิ่งไปเลยเพราะว่ามันวิ่งช้าฮ่าฮ่า
ครั้งที่สองหรือเปล่า ใช่ ครั้งที่สอง
ผมตุยไป3 ครั้งโอ้โห
ฉันตุยไปสองเอง
มาเพื่อค้อน ทันนี้มีค้อน แล้วก็หาอย่างอื่นเอาไปแล้วกันนะ
ไม่เจอค้อนจริงๆนะเนี่ย
ผมไปแล้วนะพี่
แต่เจอปัจแจ เขาเรียกปัจแจหรือเปล่า
อย่ามาแถวนี้นะ
เขาอยู่หน้าประตู
อ๋อขึ้นชั้นบนได้อู้ ดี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 
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า
ก็คือ เรียกไม่ถูกว่าจะน่ากลัวหรือว่าไม่เพราะว่าเป็นเกมที่ ผูกพัน
ถ้าชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย